นี่คือความดีใจของพวกเราครับ ขอให้ได้สร้างต่อ ขอให้ได้สร้างต่อขอให้ได้ลงสีนะครับ
สู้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 
พี่ชันชัยสู้
สู้ๆครับสู้ๆพี่มานาสู้ๆด้วย
ดีใจเราวันนี้เราก็ หายทุกข์หายโศกแล้ว
แม่พูด มาเลย มาเลยครับผม ตอนเย็นเราก็จะมารำฉลองผู้หญิงผู้ชายมารำรวมกันเลยนะคะ
วันนี้รำกันทุกคนเลยครับผม
นะคะ ร้องเพื่อความดีใจนะครับร้องเพราะความตื้นตันใจนะครับนะคะ ผู้หญิงผู้ชายนะคะรวมกันรำนะคะ เพื่อความอะไรนะเพื่อความ
รำทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
ไม่ใช่ชนะแต่ว่าเรา ฉลอง ค่ะโอ้ ค่ะความภาคภูมิใจของพวกเรา เรามารำฉลองค่ะ
คนก็คงดีใจมากคนทั้ง FC
คนน่าจะน้ำตาไหลนะตอนนี้นะ ขนาดเรายังตื้นตันจน น้ำตา
ใจมากนะคะ เราทำสำเร็จแล้วนะคะอันนี้นะคะก็ นะคะเราดีใจกันทุกคนเลยนะคะเรารอคำตอบนี้มานานวันนี้ทั้งวันนะคะ
ตันมากค่ะ
ก็จะเป็นมือเรานะคะ
เตรียมตัวดีมากนะคะสำหรับเรา แม่ผู้ใหญ่ความรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากเลยค่ะถึงได้ร้องไห้เสียงดังขนาดนี้
ดีใจมากเลย
จะไม่ได้ฟัง
ก็ ดีใจครับภูมิใจอยู่หลายเดือนที่ผ่านมา
ดีที่สุดคือได้สร้างต่อ
ดีใจมากเลยนะครับ
พี่ชาญอยู่ใกล้ๆผู้การบอกว่าไง
โอ้ให้เป็นแลนด์มาร์คครับดีใจ
ผู้การบอกว่าให้เป็นแลนด์มาร์คเลย
ครับ คือไม่ได้ทุบไงครับ
ไม่ได้ทุบนะ
ครับผมก็คือถ้าได้ทำต่อก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ท่านก็บอกไว้เองนะบอกว่าพญานาคถึงเป็นแบบนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คได้ พอจะได้รู้ว่าชาวบ้านเขาต่อสู้มากันยังไง นะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ
เป็นข่าวดีครับ เห็นพี่ชายน้ำตาซึมร้องไห้
โอ้ดีใจครับ
ครับ
ผมก็เกือบร้องไห้ตามพี่
ถามลุงพงษ์หน่อยครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ตาแดง
นะถามลุงพงษ์หน่อยลุงพงษ์หน่อย
ได้ยินจากผู้การ
ดีใจครับดีใจมากครับผมดีใจ
ในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่มี
ขอให้เรื่องนี้ขอให้ผู้พี่เป็นฮีโร่นะครับ
ครับผมโอเคครับ
โอเคนะ
ลุงพงษ์เป็นฮีโร่นะครับ
ฮีโร่นะครับผม
ตัดไม้
แปดท่านเนี่ยเห็นผู้การบอกว่าแปดท่านนะฮีโร่นะ
ฮีโร่
แปดท่าน
คือฮีโร่ใช่ไหม
ฮีโร่ครับ
เราเลิกถ่ายเลย
พี่จะใช้ด้วยครับผม
เขาให้เป็นแลนด์มาร์คไม่มีความผิดครับผม
ไม่เขาไม่รู้จักชื่อผม ผมชื่อโตโน่ ลูกลุงจิมมี่
งั้นก็ ไม่อยู่ในเจ็ดในแปดคน
ครับ
อะไรเนี่ย ขอนิดนึงนะเรามีส่วนร่วมกันนะนี่เนาะผลักดันให้เป็นแลนด์มาร์ค
ไม่ท่านเดี๋ยวไปดูเลย
สู้ไปด้วยกันนะครับ
ผมลืมหมดแล้ว
แดงกันทุกคนนะ
หนึ่งสองสาม คือ เดี๋ยวนะ เป็นยังไงบ้างครับ เขาว่า ทางผู้การเขาว่ายังไงบ้างครับ คือตอนนี้ สองงานของที่ดินของลุงพลเนี่ย
ไม่
มันมีการ
อวสาน
เขาเรียกว่ามีที่ดินเพิ่มประมาณสัก12อะไรเกี่ยวกับคือสองงานแล้วก็บวกอีกจุด12ไม่รู้ว่าไอ้จุด12มันคือเท่าไหร่งาน
FC
ก็เลยไม่รู้
รอติดตาม
แต่ก็ผิดก็คงผิดอ่ะ
รอบหน้าจะเป็นกี้ซ่อน
แต่เรื่องตอไม้นี่
ทำไม
ก็รอดูว่าเดี๋ยวเขาไปจับGPS อีกทีนึง แต่ตอนนี้วัดจากถนนมาเนี่ยเป็นของเขตทางหลวงแน่นอนคือ 8 เมตร มันไม่ถึง 9 เมตร เป็นของกรมทางหลวงแน่นอน แต่ขออย่างเดียวครับดู GPS ก่อน นี่
รู้ข่าวแล้ว รู้ข่าวแล้วดีใจดีใจ
มาแล้วมาแล้ว
ครับ รู้ข่าวแล้ว
รู้ข่าวแล้วใช่ไหมลุง
ดีใจสิ ยกนิ้วสิ
เย้
ดีใจ
อยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมลุง
ใช่ใช่รู้ข่าวแล้วเมื่อกี้น่ะ รู้ข่าวแล้ว ดีใจดีใจดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยพี่น้องมากกอกแล้วก็คนทั่วประเทศทั่วโลกนี่แหละดีใจด้วย
ปู่ปาลิจิตจะได้สร้างต่อแล้ว
ใช่ใช่จะได้สร้างต่อแล้วดีใจด้วย บอกคำเดียวได้ว่าดีใจ ดีใจนะดีใจมากๆเลย ครับครับ ครับ
นี่มาถึงเลยนะคะพอรู้ว่า ได้สร้างต่อตาวิ่งขับรถมาเลยเนาะ
ไม่ตามมาตั้งแต่เขาไปบอกว่าจะมีเจ้าที่มา มีคนไปบอกแล้วว่าเจ้าที่มา ตาก็เลยรีบมารีบมา
โอ้นะคะ ขอบคุณคุณตาชาญนะคะที่เป็นห่วง
โอ้ยิ่งกว่าอะไรอีกนะดีใจนะยิ่ง ดีใจจริงๆนะ
ป้าแตน
ขอบคุณ
แล้วก็หลานๆ
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณที่คนเอาใจช่วยนะขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่เอาใจช่วยนะครับ
คุณตานี่ยกมือไหว้เลยนะคะ ขอบคุณมาก
ดีใจด้วย รู้ข่าวอย่างนี้ดีใจด้วย
ค่ะเราดีใจมากด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็น
ดีใจแล้วทำไงดีใจทำไง
ตาชาญ วันนี้มาลำหน่อยได้ไหมมาลำแก้บนหน่อยได้ไหม มาลำพร้อมๆกับแม่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหน่อยได้ไหม
โอ้ตาไม่กล้าลำมั้ง เดี๋ยวให้ลูกหลานเขาลำ ให้ลูกหลานเขาลำ
ได้ครับได้ฮะก็ขอบคุณมากมาเป็นกำลังใจให้กันนะมาเป็นกำลังใจกับลุงพลป้าแต๋นนะครับ
ต่อดีแล้ว
ครับผม
จะได้
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
มาเที่ยวจะได้
เป็นแลนด์มาร์ค
แล้วก็จะได้มันสวยงามใช่ ใช่ใช่
จะได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะ
ใช่ เพราะคนจิตใจจ่ออยู่ตรงนี้นะ จิตใจคน ใจมาที่บ้านกอกเยอะนะ เยอะ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเรารู้ข่าวตรงนี้แล้วโอ้โหเราก็ภูมิใจดีใจดี
ใช่ไหมคะ
ใช่ นี่เห็นเขาวัดมาอะไรไม่ถึง
เป็นเขตทางหลวง
ไม่ถึง
ใช่
ไม่ถึง
ใช่
เขตทางหลวงเขตถนน ตี ตาตีเป็นตัวเลขแล้วพวกผมตีตัวเลขเลยนะเขียนน่ะตีเป็นตัวเลขเลยนะตัวเลขอะไรนะสี่อะไรนะ
47
47อะไรนะพี่
47 47หลายตัวจะจำไม่ได้47
ดีใจเลย ป้าดานี่มาตั้งแต่
ครับ
เลยป่ะ
ดีใจครับทุกคนดีใจ
ป้าดามาไม่ทัน ก็เคยเป็นหนึ่งใน20
อันนี้คือทีมยูทูบเบอร์ของเราวันนี้ใจจดใจจ่อนะครับรอลุ้นจะเป็นยังไงนะครับอย่างแอดก็ใจจดใจจ่อเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าไม่รู้จะออกหัวออกก้อยเพราะว่าแอดก็เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ <laughs> นะ ก็หลายคนคงได้ยินข่าวที่ผ่านมานะคลิปตัดไม้นะฮะ ที่เป็นข่าวกันอยู่นะตอนนี้ก็ทุกอย่างก็น่าจะโล่งนะ น่าจะโล่งนะฮะแล้วก็นับว่าเป็นข่าวดีนะครับ ให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้เป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวของชาวกกอกต่อไปนะครับ ขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณทุกคนครับมานาสตอรี่